นะคะช่อง Wiphavan Channel นะคะ จะพาลูกค้าทุกท่านมาชมที่ดิน สิบเอ็ด ไร่ เก้าสิบเอ็ด ตารางวานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลพิกุลทอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ แบมอยู่ตรงข้ามคลองบางป่า อันนี้คือคลองบางป่านะคะ แล้วก็จะเป็นคลองที่เชื่อมมาจากแม่น้ำแม่กลองไหมคะพี่นัท
ใช่ค่ะ
หรอเชื่อมมาจากแม่น้ำแม่กลองเนาะ ตรงนี้เป็นถนนเลียบคลองบางป่า และเป็นถนนขั้นระหว่างคลองบางป่ากับที่ดินของเรานะคะ ไม่ใช่ของเราสิคะ ของเจ้าของ <laughs> แต่แบบมาขายให้เจ้าของนะคะ ก็คือเนื้อที่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ เก้าสิบเอ็ด ตารางวานะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นสวนมะพร้าวทั้งหมดเลย แต่ว่าตอนนี้อาจจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามาถ่ายตอนค่ำแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะพอมองเห็นแบบนี้บ้าง แต่ถ้าลูกค้าสนใจที่ดินที่เป็นสวนมะพร้าวแบบนี้ก็ต้องโทรหาแหม่มนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ก็ได้ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามทางเพจ เฟซบุ๊กของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ
ใช่ครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถติดตามช่องหลักเราได้นะครับช่องหลักเราจะลงตั้งแต่การเดินทางนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
จากถนนเพชรเกษมนะครับถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แปลงที่ดินเลยนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
สำหรับอ่าช่องนี้นะครับเราจะให้ลูกค้าได้ดูคร่าวๆนะครับว่า
อ่า ใช่ เป็นเบื้องต้นแบบเร็วนะคะใช่
หน้าแปลงที่ดินนะครับ ใช่ครับหน้าหน้าแปลงที่ดินครับเป็นยังไงนะครับแล้วก็
จะเป็นแบบนี้
ภายในที่ดินเป็นยังไงมั่งนะครับผมก็
ใช่ค่ะ แบมยืนอยู่ อ่า ขอโทษนะคะ แบมยืนอยู่บนถนนคอนกรีตเลียบคลองบางป่า แล้วก็แปลงที่ดินนะคะ อ่า แล้วก็เมื่อกี้พี่นัทกำลังจะแจ้งอะไรลูกค้าคะพอดีว่า
ครับผมก็คืออ่าในแปลงที่ดินนะครับปลูกสวนอ่าเป็นสวนมะพร้าวนะครับน้ำหอมนะครับพันธุ์เล็กนะครับก็คือมีผลผลิตที่อ่าดกมากนะครับเป็นมะพร้าวน้ำห่อมนะครับพันธุ์ดีมากนะครับแล้วก็
เรา อู้สวนกัน ค่ะ ใช ค่ะ
แล้วก็อยู่หน้าอ่าหน้าถนนแปลงที่ดินเนี่ยก็กว้างนะครับกว้างมากนะครับผม
ใช่ เดี๋ยวไปดูสะพานนิดนึงเนาะ ไปดูสะพาน
ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามคลองบางป่ามานะคะ แล้วก็จะมีแท้งน้ำ ก็คือแปลงนี้มีน้ำมีไฟฟ้าพร้อมอยู่อาศัยเลยนะคะ เอ่อ เหมาะกับการทำบ้านจัดสรรนะคะ หรือว่าจะทำโฮมสเตย์ ทำคาเฟ่ ทำสวนมะพร้าวก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้โรงงานมะพร้าวเลย ก็คือเป็นแหล่งอยู่แล้วนะคะ เป็นแหล่งผลผลิตนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ข้างนอกเนี่ยเขาจะเป็นมะพร้าวต้น ต้นสูงหน่อยนะคะ แบบเรียงแบบนั้นนะคะ แต่ว่าข้างในเขาจะเป็นแบบพัน พันเตี้ยพันเล็ก แต่ดกมากๆเลยนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้เนี่ยเราขายอยู่ที่ราคาไม่แพง ขายถูกมากๆนะคะ แล้วก็เขาก็ทำร่องน้ำสวนมะพร้าวไว้แบบเป็นแนวนะคะ และรู้สึกว่าเขาจะมีสวนผสมด้วยนะ เป็นต้นมะนาวนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วยและมีต้นไผ่เนาะอยู่ ด้านข้างของแปลงที่ดินนะคะ ตรงนี้จะเป็นสะพาน เดี๋ยวแหม่มพามาดูก่อนนิดนึง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล้วย กล้วยแล้วก็มะม่วงนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นสะพานกว้างมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นสะพานที่เข้ามาจากอ่าเขาเรียกว่าวัด วัดพิกุลทองนะครับ
พิกุลทองใช่
จากแยกวัดพิกุลทองเข้ามาตรงที่ดินนะครับ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ หากลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ โทรหาแหม่มที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด หรือ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ และติดตามเพจ Facebook อย่างที่แจ้งไปนะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube ช่องหลักนะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ส่วนช่องนี้คือ Wiphavan Channel นะคะ ก็ยินดีที่จะนำเสนอที่ดินราคาถูกทำเลดีนะคะ มีโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะคะ และพร้อมโอนอย่างแปลงนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับ ขอบคุณมากครับ แล้วติดตามเรานะครับ ทางช่องทางหลักที่ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ